ครับผมกลับมากันอีกแล้วนะครับ กับการ unbox กล่องปริศนาของเรานะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้รับกล่องปริศนามาอีกหนึ่งกล่องเช่นเคยนะฮะเรียกว่าหยุดซื้อไม่มีอยู่จริงกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ วันนี้นะฮะเราก็ได้กล่องปริศนามานะครับ ซึ่งได้มาจากร้านในอินเนาะซึ่งผมเนี่ยได้มาจากร้านในแอปสีส้มๆแอปช้อปปิ้งสีส้มๆก็คือเหมือนน่าจะเป็นร้านในเครือของร้านในอินเนาะก็คือผมอ่ะก็เคยซื้อกับร้านนี้มาแล้วเล่มหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ได้ซื้อมาอีกเล่มหนึ่งเขาอันนี้เขา ก็ใส่กล่องในอินมาเลยเพราะว่าอันนั้นมันใส่ซองมาพอเล่มเดียว อันนี้นะฮะเราก็จะเป็นการ unbox นะครับ กล่องปริศนาของเรานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น box set เนาะเป็น box set ของเรื่องเรื่องหนึ่งเนาะซึ่งเราก็จะมาดูกันว่า box set วันนี้นะครับ จะเป็น box set เรื่องอะไรแต่ดูสภาพก็ไม่น่าใช่ box set เหมือน ในแฟด5ที่เราเคย unbox ไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ไม่เสียเวลานะครับ เราก็มา unbox กล่องปริศนาของเรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ ก็เรื่องนี้ก็ ที่เคยไปอ่านมาก็ คนรู้จักเยอะนะเขาบอกว่าเรื่องนี้ดี เป็นเรื่องที่ มีความปวดตับนิดนึงเนาะ ก็จริงแหละ เดี๋ยวยังผมก็จะมาเล่าให้ฟังนิดหน่อยด้วยแล้วกัน เพราะว่าเมื่อวานก็ไปหาข้อมูลมาก็รู้สึกว่า แค่หาข้อมูลก็ปวดตับแล้วถ้าอ่านแล้วจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคครับ คุณผู้ชมบอกว่าไม่เห็นอะไรเลย ผมเอา ค่ะ นี่เป็นลังนะ ไม่ต้องดูหรอก โอเค และนี่นะฮะ ก็คือเรื่องนี้เนาะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูละกัน ว่าเป็นเรื่องของอะไรนะฮะ อันนี้มันจะเป็น สามเล่มจบ ใช่เป็น big book ไม่เรียก big book อะ ไม่เหมือน big book เลยอะมันเป็นแบบ box set มากกว่าเนาะสามเล่มจบ เราจะมาดูกันว่านะคะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ระหว่างนี้นะครับ ช่วงรอก็คือ ช่วงนี้ก็มี ต้นปีมาเนี่ย โอ้โห มีแบบอนิเมะ ที่น่าสนใจเนาะ หลายเรื่องเลย ที่ผมชอบก็คือจะมีเรื่อง ที่ออก คืนวันเสาร์กับ คืนวันอังคารเนาะคืนวันเสาร์ก็จะเป็นเรื่องขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไป ผมคงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้อีกแล้วกับวัน อังคารนะฮะวันอังคารก็เป็นเรื่องของ คุณคุโบะไม่ยอมให้ผมเป็นตัวประกอบนะฮะซึ่ง คุณคุโบะน่ารักมากฮะน่ารักจริงๆฮะใครสนใจก็ ไปดูกันได้นะฮะแต่ใครอยากอ่านก็ หาหน่อยเนาะ มันค่อนข้างที่จะราคาแรงนิดนึงนะสำหรับ เรื่องของคุณคุโบะเนาะเพราะว่า นะฮะด้วยแบบการทำเมะเนาะ ทำเมะแล้วราคามันก็จะขึ้นโอเคไม่เสียเวลา มาคุยเล่นกันไปเมื่อกี้นิดนึงแล้วนะ ก็นี่นะฮะก็คือ box set ของเราที่เราได้มานะฮะ ก็เป็น box set ของ เรื่องอาโนะฮานะนะฮะดอกไม้ความทรงจำและมิตรภาพนะครับ ก็คือเรื่องที่เราได้มาวันนี้ นะฮะ ก็อันนี้บอกแล้วว่าเป็น big book นะ ไม่เรียก big book อะเดี๋ยวเอาขี้อายมาเทียบแล้วกัน พอกันเลยอาจจะ หนักกว่านิดหน่อยรู้สึกว่าอันนี้จะเป็น A5 เนาะ ขนาดของอาโนะฮานะเนี่ยจะเป็น A5 ก็คืออาโนะฮานะนะฮะ เรื่องอาโนะฮานะดอกไม้ความทรงจำและมิตรภาพอันเนี้ยก็จะมีเวอร์ชั่นของนิยายกับเวอร์ชั่นของมังงะเนาะอันเนี้ยจะเป็นมังงะก็คือที่ปกเนี่ยจะเขียนว่า comic complete set แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนิยายเป็น light novel เนี่ยก็จะเป็นเขียนว่า complete set เฉยๆนะ อันนั้นก็คือจะเป็น ตัวนิยายซึ่งรู้สึกว่านิยายเนี่ยหายากแล้วก็ราคาค่อนข้างแรงอยู่แล้วที่เห็นในกลุ่มแต่อันนี้ก็คือเป็นมังงะเป็นอันนี้เป็นมังงะเป็นการ์ตูนนะก็คือว่า สามารถไปหาซื้อกันได้นะตอนนี้ในแอป ช้อปปิ้งนะครับก็มีลดเยอะเนาะลด ถ้า โชคดีหน่อยก็มีลด 20% แต่ว่าถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่ช่วงนี้ที่เห็นก็จะลดประมาณ 15% จากปกจากราคาปกนะก็คือ360 บาทก็คือได้ทั้งเซตนี้3เล่มเลย เป็นเรื่อง3เล่มจบนะฮะ ก็สำหรับเรื่องอาโนะฮานะนะฮะก็เป็นผลงานของ คุณมาริโอคาดะนะฮะอาจารย์มาริโอคาดะก็เป็น ผู้หญิงเนาะเขาเป็นอาจารย์ผู้หญิงที่เขียนเรื่องอาโนะฮานะนี้ขึ้นมา ก็อาโนะฮานะนะคะก็ใครที่เคยดูเนาะดูอนิเมะก็คือเมื่อ10 ปีที่แล้วประมาณปี 2011 ได้นะคะก็มีการทำอนิเมะเรื่องอาโนะฮานะนะคะซึ่งมีทั้งหมด11 ตอนนะคะตอนละประมาณ24 นาทีเนาะก็เป็นทั่วไปของอนิเมะเนาะ ก็คือมีอย่างที่ผมบอกไปว่ามีนิยายมีมังงะ นะฮะแล้วก็มีอนิเมะด้วยนะฮะ ก็สำหรับเรื่องย่อของเรื่องอาโนะฮานะนะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนนะ ก็คือเป็นเรื่องของจินตะนะฮะไอ้เจ้าหนุ่มจินตะนะฮะ ซึ่งมองเห็นเพื่อนสมัยเด็กนะฮะที่มีชื่อว่าเมมะนะฮะเมมะเนี่ยประสบอุบัติเหตุตายไป10 ปี แต่ว่าก็มาเป็นวิญญาณให้จินตะไอ้เจ้าจินตะเนี่ยได้เห็นนะฮะแล้วในกลุ่มของจินตะและก็เมมะเนี่ยก็จะมีเพื่อนอีกทั้งหมด 4คนที่เหลือก็คือในกลุ่มเนี่ยมี6คนก็คือรวม2คนนี้ไปด้วย ก็คือกลุ่มนี้ก็เรียกว่ากลุ่มบัสเตอร์สันติภาพเนาะสำหรับกลุ่มบัสเตอร์สันติภาพเนี่ยฮะก็ อยู่ด้วยกันมาตลอดในช่วงเด็ก แต่ว่าพอเมมมะประสบอุบัติเหตุตายไป นะเมื่อเมมมะประสบอุบัติเหตุตายไป ก็ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างแบบ ทุกคนล้วนเติบโตขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ทุกคนก็ล้วนแยกย้ายกันออกไปเนาะตามความฝันตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบเด็ก ๆ แล้วก็อยู่กันแบบนึงแล้วโตไปแล้วก็แยกย้ายกันไปตามความฝันตัวเองตามสิ่งที่ตัวเองชอบนะฮะ แล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่าหลังจากผ่านไป10 ปีก็คือน่าจะเป็นช่วงประมาณมัธยมปลายแล้ว ประมาณมัธยมปลายเนี่ย วิญญาณของเมมมาดันกลับมาหาจินตะฮะ กลับมาหาจินตะ หรือว่าจินตันเนี่ยนะที่มองเห็น เจ้าจินตะเนี่ยมองเห็นเมมมาแค่คนเดียวเนาะ แล้วก็มาขอร้องให้เจ้าจินตะเนี่ยมาช่วยทำความปรารถนาของตัวเมมะ ว่าเมมะเนี่ยมีความปรารถนาอย่างหนึ่งซึ่งความปรารถนาของเมมะเนี่ยถ้าทำได้สำเร็จอะเมมะก็จะไปสู่สุคติก็คือได้ไปเกิดอะไรอย่างนั้น แล้วก็ ทุกคนเนี่ย ก็จะต้องกลับมาช่วยกันนะตามความปรารถนาของเมมะซึ่งจินตะก็จะเป็น คนหลักสำคัญที่ ในการเรียกว่ารวมเพื่อนทุกคนในกลุ่มบัสเตอร์สันติภาพกลับมาเพื่อทำตามความปรารถนาของเมมะให้ได้อะไรอย่างนี้นะประมาณนี้ นะครับ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าความปรารถนาของ น้องเมมะคืออะไร นะฮะทำไมเมมะยังไปเกิดไม่ได้ แล้วก็ถามอะไรเมมะก็ไม่รู้เพราะว่าเมมะลืมครับอะไรกันครับเนี่ยนะ เมมะลืมฮะ อย่างนี้เลยฮะง่ายๆอย่างนี้เลยฮะลืมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเป็นเรื่องกฎของวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยแต่เมมะลืมฮะ ก็ ทุกคนนะฮะก็จะต้องหาสาเหตุได้ว่า ไม่หาได้ว่าเมมะเนี่ยมีความปรารถนาอะไรนะฮะ เมมะเนี่ยต้องการอะไรทุกคนก็คือกลับมารวมกันอีกครั้งนะฮะ ก็สำหรับตัวละครในเรื่องนี้นะครับก็จะมีกลุ่มหลักๆที่ผมเรียกไปเนาะก็คือกลุ่มบัสเตอร์สันติภาพ กลุ่มบัสเตอร์สันติภาพเนี่ยฮะก็จะมีตัวละครหลักก็คือเป็นน้องเมมะเนาะน้องเมมะที่เป็นวิญญาณหรือว่าเป็นผีเนี่ย น้องเมมะเนี่ย น้องเป็นเด็กลูกครึ่งรัสเซียเนาะก็คือน้องเป็นผมขาวๆก็คือ น้องเนี่ยเป็นที่รักของกลุ่มมากๆแบบเป็นคนแบบ เรียกว่าศูนย์รวมจิตใจของกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเป็นคนไร้เดียงสามองโลกในแง่ดีก็คือเอ็นน่าเอ็นดูน่ารักน่าเอ็นดูอะไรเงี้ย ทุกคนเนี่ยรักเมมะมากนะแต่สุดท้ายเมมะก็ดันประสบอุบัติเหตุตายก่อนนะแต่ไม่รู้ว่าอุบัติเหตุอะไร เพราะไม่ได้อ่านนะ ก็สำหรับจินตันเนี่ยสำหรับเจ้าจินตันก็อย่างที่บอกนะ เป็นหลังจากมันโตไปก็คือมันทิ้งการเรียนมันไม่เอาอะไรแล้ว มันจะเล่นแต่เกมแล้ว ไอ้เนี่ยนะฮะก็ออกมานะฮะวันๆเล่นแต่เกมก็ไม่เข้าเรียนไม่สนใจเลยฮะสุดท้ายก็มาเจอเมมะ ก็เป็นคนเดียวที่เห็นเมมะนะฮะซึ่งไอ้ตัวเนี้ยผมเรียกว่าเป็นหัวกิวเลยหัวกิวบัตเตอร์สันติภาพเลยเป็นหัวกิวที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำภารกิจต่างๆให้สำเร็จเนาะสำหรับป๊อปโปนะฮะป๊อปโปไอ้ป๊อปโปก็เป็นเด็กผู้ชายในกลุ่มนะฮะเรียกว่าเป็นตัวโจ๊กของกลุ่มนะฮะเป็นคนที่เฮฮาที่สุดในกลุ่มฮะเป็นตัวโจ๊กก็คือป๊อปโปนะฮะก็ทิ้งการเรียนแล้วก็ไปหาเงินเที่ยวรอบโลกแล้วสุดยอดโอ้ย passion แรงกล้าจริงครับป๊อปโปสมกับตัวโจ๊กจริงนะก็คือไอเนี่ยมันเชื่อคนง่ายนะฮะหลอกง่ายมิจฉาชีพหรือคอลเซ็นเตอร์ใครอยากโทรหามันก็โทรได้นะฮะก็คือพอจินตาไปพูดว่าเอ้ยเมมมะอย่างนั้นอย่างนี้เชื่อครับเชื่อครับนั่นแหละฮะคอลเซ็นเตอร์เข้าได้ฮะก็แล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะเป็นอานารุนะฮะอานารุก็เป็นน้องผู้หญิงก็เป็นหญิงสาวที่ติดต่อเป็นหญิงสาวคนเดียวที่ติดต่อกับเจ้าจินตะก็คือแต่ว่าก็เข้ามาช่วยในเรื่องของเบมมะเนี่ยแต่ว่าก็มีเงื่อนไขว่าจินตะมึงจะต้องกลับไปเรียนนะอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นแต่ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือเป็นคนเดียวที่ยังมีความสัมพันธ์ติดต่อกันอยู่อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมีอีกคนนึงฮะยูกิอัตสึนะฮะยูกิอัตสึเนี่ยเป็นผู้ชายหน้าตาดีนะฮะซึ่งอิจฉาจินตันนะฮะเพราะว่ารู้ว่าเมมมะแอบชอบจินตันนะฮะก็อาจจะเป็นคู่กัดกันนิดนึงนะฮะในเรื่องวัยเด็กอะไรอย่างนี้ก็ตอนโตมาไม่รู้เป็นยังไงแล้วก็อีกคนหนึ่งฮะก็คือซูริโกะนะฮะซูริโกะเนี่ยแอบชอบยูกิฮัตสึไอ้หน้าหล่อนั่นนะฮะแล้วก็ดันไปดีใจตอนเมมมาตายก็คือแบบศัตรูหัวใจฉันตายแล้วอะไรเงี้ยก็แบบว่าแต่พอโตมาฮะมันก็มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีขึ้นมาว่ารู้สึกผิดนะฮะรู้สึกผิดกับเมมมะแล้วก็จะช่วยเมมมะอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เป็นคนที่ชอบวาดรูปนะฮะชอบวาดรูปมากนะฮะก็คือเป็นตัวละครเบื้องต้นเนาะก็เป็นการเล่าเบื้องต้นที่ผมไปหาข้อมูลมาประมาณนี้นะฮะก็เรื่องราวนี้เขาเรียกว่าเห็นบางคนบอกว่าตับจริงๆตับมากนะฮะส่วนเรื่องปกข้างในนะก็ไม่ได้มีอะไรหรอกก็เป็นอย่างเงี้ยเล่ม1เล่ม2เล่ม3อะไรอย่างงี้นะยังไม่แกะแล้วกันเพราะว่ายังไม่อ่านอันนี้อาโนะฮานะนะดอกไม้ความทรงจำและมิตรภาพก็นี่นะ5คนโอ้หรือไม่ดูอันนี้ป๊อปโปนะฮะป๊อปโปฮะอันนี้เนี่ยเป็นจินตันยูกิฮัตสึนะฮะปกผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครเหมือนกันเพราะ นะประมาณนั้น ก็ ประมาณนี้สำหรับเรื่องย่อของอาโนะฮานะเนาะ ก็คือใครที่เคยอ่านแล้วก็ อาจจะเข้ามาเล่าให้ฟังหน่อยว่า มันตับขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ยแบบอยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าอ่านแล้วมันแบบ ความรู้สึกมันเป็นไงเพราะว่าตอนผมเนี่ยหาเรื่องย่อผมมาหาข้อมูลที่มาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ย ก็คือผมก็รู้สึกว่าดาวๆเฟลๆตับๆแล้วเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันเนาะนั่นแหละฮะ สำหรับเรื่องของอาโนะฮานะวันนี้นะ ก็ ไม่คลิปยาวก็จบประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องอาโนะฮานะที่วันนี้เรามา unbox เป็น unbox สั้นๆ แล้วก็เล่าเรื่องสั้นๆเนาะใครสนใจนะครับก็ไปหาได้เนาะในกลุ่มก็มีบ้างนะแต่ว่าถ้าอยากได้มือหนึ่งก็ไปหาในแอป ร้านหนังสือนะคะก็มีขายอยู่เนาะตอนนี้ก็ยังไม่หมดนะใครอยากได้ อยากจับจองเรื่องราว ระหว่างมิตรภาพ ของเพื่อนนะคะของกลุ่มเพื่อนก็ไปหาอ่านกันได้นะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำมาเสนอให้กับทุกคนนะคะก็มีอีกหลายเรื่องที่ กำลังอ่านอยู่นะก็มีอีกเรื่องนึงที่จะทำอยากเล่าแต่ว่าก็เดี๋ยวขออ่านอีกสักหน่อยแล้วกันแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะคะก็ ขออนุญาตฝากไว้นะฮะมีคำคมเล็กๆน้อยๆฝากไว้นะฮะ ครับสำหรับเรื่อง นี้นะฮะอาโนะฮานะเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องราวครับเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับความทรงจำแล้วก็เกี่ยวกับมิตรภาพ นะฮะอาโนะฮานะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนนะฮะแต่ถ้าเขานะครับคิดกับเราแค่เพื่อนนะฮะเขาก็ไม่เรียกเราเป็นแฟนหรอกครับสวัสดีครับ เพราะว่ามันเคยมีคนทำร้ายจิตใจผมหมดแล้ว
君と夏の終わり、将来の夢、大きな希望を忘れない。10年後の8月また出会えるの信じて。